อ้าว คลายร้อนหน่อย คุณชายคลายร้อน คุณชายคลายร้อนแล้ว คุณชายคลายร้อนแล้ว คุณชายลงไปเล่นน้ำแล้ว คลายร้อนหน่อย คุณชายบอกว่าขอคลายร้อนหน่อยครับ คุณพ่อครับ โอ้ คุณชายขอคลายร้อนหน่อย โอ้ ครับ ชายมาคลายร้อน อยู่ในตะคอง คลายร้อนหน่อยครับคุณชาย เฮ้ย ถอยมา อ้าวนอนลงเลย นอนลง นอนลงเลยละ เออ นอนเร็วๆ นอนลง นอนลง นอนลงเร็ว จับลงเร็ว จับลงเร็ว เออ คลายร้อน คลายร้อนหน่อย แดดร้อนๆ เอา ลงคลายร้อนหน่อย ชายขอคลายร้อนหน่อยครับ เอา อาบน้ำหน่อยดิ เออ ถูกใจวะเนาะ เออ เล่นน้ำคักเนาะ ใช่เนาะ เออ แดดร้อนๆ นะครับผม บรรยากาศ มาอาบน้ำหน่อย เออ นอนอาบน้ำ ฮ้อนเด้ ถุงทอง ถุงทอง เออ เออ อาบเย็นสบายแท้เนาะ ถุงทอง โอ้น่ะ โอ้น่ะ เออ อาบข้างบนไม่เปียกเนาะ เออ เยอะ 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 ดูทำ อาบน้ำคลายร้อนหน่อย เป็นโคลนหมดแล้ว เป็นโคลนหมดแล้ว ถุงทอง เอา นอนลง นอนลง นอนเกลือกโคลนข้างนอก ถุงทอง มักแต่นอ คือสิมักเนาะ มักบ่ละ นอนแช่น้ำ กะปิงกัดดากเด้อ <coughs> เยอะ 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 ขุ่นหมดเลย น้ำขุ่นหมดเลย ความสุขของชาย ของชายอึ่งเล็กๆ น้อยๆ เนาะ <coughs> เพิ่งนอน ให้ไอ้ดินแดงมันออก ให้หนังแดงๆ มันออก อาบน้ำดินดำแน่ เมี่ยงดินดำน้ำซุ่ม พอละบ่ อู้ ฉี่อ่ะ เล่นยันฉี่แตกอ่ะ คือสิม่วนคักว่ะ เอื้อ เอื้อ เย็นดีเนาะ คือเย็นคือสิม่วนเนาะ คือเย็นดีเนาะ คือเย็นดีเนาะ รู้แล้ว ตาเหลือก เล่นอีก เอา มุดน้ำลง มุดลงเร็ว <laughs> ตาม ตาม อ้วนแดงแล้ว เล่นโคลนนี่ เล่นโคลนนี่มันดีอย่างหนึ่ง เล่นโคลนมันก็ดี มันทำให้ผิว เฮ็ดให้ผิวงาม เล่นน้ำเล่นโคลนจังซี้ มันเฮ็ดให้ผิวงาม ผิวมันสิสวย นอนแช่น้ำแหม คือม่วนเนาะ คือเย็นดีคัก เบิ่งเพิ่นนอน คือเย็นดีแท้ เย็นสบาย เยอะ กะปิงเจาะดากเด้อล่ะ <coughs> มื้อนี้มีความสุขหลาย วันนี้มีความสุข โอ้ย โย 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 เล่นจะได้เล่นคักแท้ ถุงทอง นอนแช่น้ำ เย็นสบายดีเนาะ เล่นคักแท้ เล่นคักแท้ น้ำขุ่นหมดเลยว่ะ ขุ่นหมดเลยถุงทอง มา แม่ๆ มาดู มาดูช้างน้อยเกลือกโคลนแล้ว ช้างน้อยเกลือกโคลน โอ้ เล่นเป็นโคลน ไงง่องเลย ม่วน ม่วนแท้ ม่วนแท้ครับผม โอ้ เล่นสนุกจังเลย สนุกจังเลย ถุงทอง สนุกจังเลย พามาเล่นอีกนะครับ คุณพ่อครับ ดู ดู ชอบใจมากเลยครับแม่ๆ ถุงทอง สนุกถูกใจครับ เอา หนึ่ง สอง สาม เอา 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 แจบลง แจบ เอา เอา เอาเล่นอีก เอา เฮ้อ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับ แม่ๆ ครับ น้องถุงทองบอกว่าเย็นดีมากครับ เย็นสบายดีมาก พามาเล่นน้ำตะคลองนะครับผม วันนี้ น้ำตะคลองเย็นๆ สบายๆ เนาะ ถุงทองชอบนะครับผม อ้วนมากเลยนะครับแม่ๆ อ้วนดำปึ๊ดเลย ดู ดู อ้วนดำปึ๊ดเลยถุงทอง ดูทำ ดู ดู มีความสุขแท้ถุงทอง